ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวศิรินยา วิ่งปัญญา เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อายุ ยี่สิบสี่ ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ที่ สอง บ้านห้วยยาง ตำบลกุดเชียงหมี อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยยาง จังหวัดยโสธร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนโชคชัยวิทยา จังหวัดมุกดาหาร สำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษา คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาพิเศษและภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อายุราชการ หก เดือน การปฏิบัติหน้าที่การสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูประจำห้องบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา อายุ เจ็ด ปีขึ้นไป และครูผู้รับผิดชอบนักเรียนหน่วยบริการบ้านแพง จัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนเฉพาะบุคคล และแผนให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัวและชุมชน การปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูเวรประจำวันและเวรวันหยุดตามที่ได้รับมอบหมาย สอง งานกิจกรรมนักเรียน สาม งานอนามัยและโภชนาการ สี่ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า งานประกันคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ผู้เรียน และบุคคลอื่น มีเจตนาเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ ปฏิบัติตนตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพและวิสัยทัศน์อยู่เสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต และการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียน รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพของผู้เรียน เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการปฏิบัติงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อวางแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนเฉพาะบุคคล และแผนให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัวและชุมชน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้และศักยภาพของผู้เรียน วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลายเหมาะสม สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ สอง การบริหารการจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน มีการสอนสอดแทรกปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน จัดห้องให้มีความปลอดภัย สะอาด เป็นระเบียบ มีพื้นที่และอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมที่หลากหลาย ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มตามศักยภาพ สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม เข้าร่วมการอบรม และกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าแลกเปลี่ยนความรู้และร่วมกันพัฒนาการเรียนรู้กับเพื่อนครู ทำงานเป็นทีม มีความสามัคคีภายในองค์กร ห้า กิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาระงานของสถานศึกษา มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยี เช่น สื่อมัลติมีเดียในการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ